สวัสดีครับผมลุงโอครับ วันนี้ลุงโอก็จะมาพบกับ เพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาพิเศษนะครับเป็นสินค้านอกค่ายนะครับเป็นสินค้าของไดว่านะครับหรือไดว่าไทยแลนด์หรือไดว่าเซโกะนะครับตัวนี้ที่ลุงโอจะมารีวิวก็คือเป็น Daiwa Crossfire ปี 2020 นะครับตัวนี้เป็นใช้ระบบ LT นะฮะถือว่ามาในยุคที่ไดว่านี่พัฒนารุ่น Crossfire เข้ามาเป็นเขาเรียกว่าสูงสุดนะครับสูงสุดไปแล้วนะครับจะไม่พัฒนาอีกนะครับหรือว่าจะไม่ได้เพิ่มอะไรเข้ามาอีกอย่างน้อย3ปีนะครับเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนซื้อไปอุ้ยซื้อสิ้นปี 2020 แล้วปีหน้า Crossfire จะเปลี่ยนโฉมหรือว่าเปลี่ยนรูปแบบไปไหมไม่เลยนะครับเพราะตอนนี้เขาถือว่าเขาพัฒนามาใกล้เคียงกับรอกที่มีมูลค่าเรือนหมื่นไปแล้วนะครับนะฮะอันดับแรกเลยที่ทำไมถึงบอกเรือนหมื่นหนึ่งนะดูการดีไซน์ของเขานะครับตัวเรือนสีดำนะครับ spool สีเงินทองแล้วก็แขนเป็นสีทองนะครับเป็นแขนโลหะนะครับมันเข้ากับคล้ายๆรอกที่มีมูลค่าแพงๆของค่ายไดว่าเลยนะครับตัวนี้เขาใส่กันมาเต็ม max ระบบเบรกเป็น ATD นะฮะเป็นระบบเบรกน้ำมันนะฮะ3ชั้นเนียนหนึบนะครับ แล้วเพิ่มลูกปืนนะครับจากรุ่นเดิมมาอีกหนึ่งลูกปืนนะครับก็คือที่ roller จะทำให้การตีสายเนียนยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไม่เป็นเกลียวนะครับ น่าใช้นะครับและสนนราคาก็ถือว่าไม่แรงไม่แพงด้วยนะครับตัวหนึ่งก็ประมาณพันกว่าบาทเท่านั้นเองเป็นรอก Crossfire ที่น่าจับตาเป็นอย่างยิ่งหรือน่าเอาไปใช้เป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าตัวนี้ทางไดว่าเซโกะเนี่ยใส่ option แล้วก็ใส่โมเดลหรือว่าใส่การดีไซน์ออกไปค่อนข้างเต็ม max นะฮะเต็ม max ในรุ่นนี้เลยนะครับนะฮะลองไปใช้ดูนะครับ